ใส่เลยพี่ใส่ เยอะๆเลย
อ๋อนั่ง
ยัดให้เต็ม
มันจะได้ว่าเครื่องทำงานนะ
จวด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 เลยครับ
เพราะว่า หยุดเดินไป
วันนี้มาส่งเครื่องคั้นนะครับ F5 800 วัตต์โปรพัทนะครับ ตัวนี้ทดรอบเร็วมากนะแล้วก็ อุ้ยไวไวครับไว นี่ฮะแป๊บเดียวฮะ เนี่ยฮะเร็วมากนะครับ
ได้แล้ว
F5 โปรพัทนะครับ18ลูกปืนนะครับตัวนี้เป็น18ลูกปืน ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านเลยนะพี่บ้านชื่อหมู่บ้านนะ
บ้านกุดท้าแดงพันกบ
หมู่บ้านอะไรนะ
บ้านกุดท้าว
บ้านขุนเท้าแดงพันหก
บ้านขุนพร้าว
อำเภอวาริช
อำเภอวาริชนะครับอยู่ที่ฟาร์ม
แดงพันกบ
แดงพันหก
แดงพันกบนะครับเป็นนะที่เป็นฟาร์มกบนะครับ พ่อพันกบขายเนี่ยเร็วมากเห็นไหม พี่ป้อนแป๊บเดียว <laughs> ออกมาดูเดี๋ยว
โอ้จะเต็มเหยือกแล้วเนาะ
ยังไม่ถึง2 นาทีเลย
พอแล้วไม่ต้องแล้ว เป็นเหยื่อแล้ว
โอ้แค่นาทีเดียวก็เต็มเหยือกแล้วเป็นลิตรกว่าแล้ว
เอาเหยือกมาถ่ายก่อน
ไวมาก จะผ่าหรือไม่ผ่าก็ได้นะครับอ้อยเพราะว่า
ลองไปก่อน ลองไปก่อน
มัน แต่ถ้าผ่าก็อันนี้พี่ก็อยากผ่าเพราะอยากดูแมงเพราะพี่แกจะค้านกินเลย ก็เลยอยากดูแมงไม่อยากให้เสียรสชาติบางงั้น
จริงเราไม่ต้องปอกหมดใช่ไหม
ไม่ปอกมันก็เข้า
ถ้าอยากได้กลิ่นก็แค่ขูดผิวฮะ อ้อยมันจะหอมที่ผิวซะส่วนใหญ่แต่เนื้ออ้อยมันก็หอมอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้ามันมีผิวมีเปลือกไปด้วยนี่ก็จะหอมเดี๋ยวเรามากรองอีกทีนึง
แต่ ถ้าเราออกหมดเดี๋ยวมันไม่หอม
นี่ครับเร็วมากครับ F5 800 วัตต์โปรพัทนะครับทดรอบไวเนี่ยออกจวดจวดจวดเลย พี่ก็ยัดเอายัดเอาเลย ยัดไปเลยฮะ3ลำรุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อรองรับแรง ได้เยอะอยู่แล้วนะครับ
อันนี้ไม่ต้องผ่า
ไม่ต้องผ่ายัดไปเลย
อ๋อนอก
อ๋อมันเยอะเกิน มันเยอะเกินไป
<laughs> นอก
<laughs> มันเยอะเกิน ไฟไม่พอ
อ่า
ถ้าสารนี่คือเดี๋ยวนะ ไฟไม่พอแล้ว อาการถอยไปนี่คือไฟไม่พอแล้ว
อืม
ครับ
มันสำลัก
สายไฟมันลากมายาวไป จริงๆเครื่องมันไปได้นะแต่ไฟมันไม่ถึงใช่ฮะไฟไม่ถึง
ไป
ไฟที่จะมาขับตัวเนี้ย โอ้นี่อันนี้ปอกไว้หลายวัน <laughs> บูดแล้วมั้งพี่
เออเนาะ
<laughs> แดงแล้วเนี่ย ผมว่าแยกดีกว่าเดี๋ยวจะเสียรสชาติ
<laughs> อย่าเอาเลย
นี่ อย่าเอาเลย ถอยกลับมา เอาพี่เอาออกไปครับ
ขอหยุด
พี่จะไปทำจุลินทรีย์
ไม่ต้องทำ
ไอเวลาที่เราทิ้งไว้นานๆเห็นไหมคอแดง
อืม
จุลินทรีย์มันกิน
อืม
จุลินทรีย์มันจะเข้าลำอ้อยมันจะเข้าที่ข้อนะ พี่สังเกตตรงป้องอ้อยอ่ะมันจะมีตุ่มๆนั่นแหละตุ่มรับน้ำตุ่มรับอาหารเลยนะตรง
เออ ไขมัน
อืม
กาบอ้อยอ่ะ อย่างอ้อยหน้าแล้งทำไมไม่ตาย
แสดงว่าอันนี้เสียแล้วใช่ป่ะ
บูดเลย
นะ
ถ้าพี่อาจจะคั้นพี่ตัดไปตรงกลาง <laughs> พี่สังเกตอ้อยนะไม่มีน้ำลดทำไมมันอยู่ได้มันรับน้ำไม่ได้รับจากรากนะมันรับจากตุ
ทีเดียว อืม อืม
่มรากที่น้ำค้างไหลไปตามกาบอย่างนี้คือไหม ซะส่วนใหญ่เลยในหน้าแล้ง
ตรงตุ่มๆเนาะ
ครับมันน้ำเข้าลำได้หลายทางครับ ทั้งน้ำทั้งอาหาร
หมดละ
อ้าวอ้อยหมดแล้วตายเลย
มาพอละ
ยังไม่ถึง4 นาทีอ้อยหมดละ
หมดละ
เอา
<laughs>
ไปตัดอ้อยมาใหม่ได้
นี่
หืมเอาใหม่ไหม
เอานี่เอานี่เอาผมนี่ผมเตรียมมานี่ เอาพี่ยัดเลย
เอาทั้งลำเลยวะ
พี่นี่เอาลำใหญ่ๆเลย ลำใหญ่เลยไม่ต้องปอกนะเดี๋ยวเรากองเอา
ไม่ต้องปอกเหรอ อ๋อ
เดี๋ยวเอาที่กองแบบละเอียดกองมาเลยอันนี้เทสกองหลายๆชั้นเอาเลย
อ๋อเออแบบนั้น
ต้องปาดปากฉลามครับ <laughs> ใส่ฝั่งนี้ได้ไหมใส่ฝั่ง ตัดเป็นแบบไอ้
ปลายทองกัน
แหลมๆครับอ้าว ไวครับอ้อยหนึ่งลำลำนี้น่าจะประมาณไม่รู้ถึงโลหรือเปล่า เนี่ยครับ
รู้สึกมันจะได้โลนึง
อ้อยคันลำยาวๆไปเลยครับ ดูซิว่า ใช้เวลาเท่าไหร่ในการค้ำหนึ่งลำ พี่ช่วยมันประคองเลยครับเดี๋ยวมันหักมันเร็ว มันเร็วเดี๋ยวข้อมันกะประคองมันนิดนึง
พอดีมาขายเครื่องก็ได้ขายกบด้วย
ฮะ <laughs> ขายกบ พี่ฝากร้านได้นะครับ อำเภอวาริชภูมินะครับ
อำเภอวาริชภูมิกุดพร้าวแดงพันกบ
แดงพันกบนะครับ เป็นฟาร์มกบขนาดโอ้ หลายบ่อเลยนะครับเบอร์โทรครับพี่
086บอกไม่บอก
086
866916255
086 691
6255
6255นะครับแดงพันกบนะครับอำเภอวาริชภูมินะครับหรือ
เข้าไปดูใน
จังหวัดสกลนครถ้าใครสนใจพันกบก็
ค่ะ เข้าไปดูใน Google ก็ได้
ไปดูใน Google ใน
Google มีอยู่
มีเพจไหม Facebook อะไร
มีแต่ไม่ค่อยได้ทำหรอก
ไม่ได้ทำ
ส่วนมากจะเป็น Google ไม่ได้ตอบ
อย่างว่า
แต่ จริงๆของพวกนี้ไม่ต้องทำเพจก็ได้นะคนมันปากต่อปากอยู่แล้วมันเป็น
ใช่ เขาจะ
อาชีพที่คนที่
มา
มันต้องมารับเอง
ในวงหนึ่งที่เขา
อืมเรา
คนจะทำเขาจะมาหาเขาสอหาเราไม่
เออ
ต้องมารับ
ต้องหาเขาเลยนะ
เพราะว่าเราไปส่งไม่ได้
ครับใช่เขาจะมาหาถึงที่
ครับนั่น
ตัดปากฉลามพี่มันจะเสียเข้าง่ายครับผม
เออ
แป๊บเดียวคลิปนี้เท่าไหร่ยังไม่ถึง6 นาทีเลย
ตรงท่อน
ชาน้อยเป็นกองแล้ว มันไวครับมันไวจริงแต่ว่า มันน้ำหนักเยอะ <laughs> 60 โล น้ำหนักเยอะ
จับมาด้วย
ความแข็งแรงก็จะสัมพันธ์กับน้ำหนัก เนี่ยไวมาก ความละเอียดนะครับ ประสิทธิภาพที่ได้นะครับ นี่ขนาดอ้อยปอกเปลือกนะฮะ ปกติอ่ะอ้อยเอ้ยโทษทีขนาดอ้อยไม่ปอกเปลือกถ้าอ้อยไม่ปอกเปลือกเนี่ยน้ำอ้อยมันจะติด
ทีเดียวจบแล้วนะ
พี่ผมจะบอกงี้ ระหว่างอ้อยปอกเปลือกกับอ้อยไม่ปอกเปลือกพี่ว่าจะคั้นอันไหนได้น้ำเยอะกว่า แบบปอกเปลือกจะคั้นได้น้ำเยอะกว่านะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะติดกับเปลือก
อืม
เนี่ยแต่ว่าตอนนี้เราคั้นแบบว่าทั้งเปลือกเลยเนาะ น้ำยังไม่ค่อยติดกับเปลือกเลย
หมดละ
เดี๋ยวพี่แกจะไปทำจุลินทรีย์ต่อ
เต็มแล้วเหลือกินไม่หมดแล้วพอแล้ว
เดี๋ย วฝากเดี๋ยวขอสูตรไอ้ทำ
น้ำจุลินทรีย์
น้ำ
จุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัส
จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์
สี่
โดย จากการนำอ้อยไปทำ หรือจะเอาเป็นอีกคลิปหนึ่งก็ได้ สูตรการทำน้ำ จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะโดยการใช้น้ำอ้อย
ก็เอาน้ำอ้อยใส่ครึ่งขวดเนี่ย
ไม่เอาคลิปนี้แล้วกันเอาคลิปนี้ไปเลย
เอาน้ำอ้อยใส่ครึ่งขวดแล้วก็ใส่นมเปรี้ยวไปขวดนึง
เอาที่
แล้วก็ตั้งไว้ในร่มอุณหภูมิปกติอุณหภูมิห้อง
จนกว่า
จนกว่าขวดจะตึงตัดสินที่ขวดว่าตึง ขวดโค้ก
ไม่ต้องเวลาเอา
ไม่ต้องเวลา
ไม่ต้องเอา
จะเร็วจะช้าอยู่ที่อุณหภูมิ
ตึงคือแก๊สที่มัน
แก๊
พยายามดันเนาะ
สตึงนี่หมายความว่าโอเคละเอาเข้าตู้เย็นได้เลย
ไม่ต้องใส่ให้เต็มนะเว้นช่องว่างไว้เว้น
พร้อมบริโภค
พร้อมบริโภคได้เลย
ช่องว่าง
อย่าใส่เยอะนะใส่ครึ่งขวดพอให้มันมีที่ว่างอยู่
เว้นช่องว่างไว้ เดี๋ยวมันระเบิด
ไม่งั้นขวดจะระเบิด
ใช่
ปิดฝาให้สนิท
ช่วย ไอจุลินทรีย์
อย่า ให้อากาศนอกเข้าไป
มันช่วยในร่างกายเรายังไงบ้างพี่
จุลินทรีย์มันมีประโยชน์พวกบาซิลลัสทำให้
ระบบขับถ่าย
ระบบลำไส้เราดี
ขับถ่าย
ได้ดี
ขับถ่ายดี
ดี
อ่า
ผิวพรรณไหมเกี่ยวไหม
แล้วก็จะไม่อ้วนเพราะว่า
ผิวพรรณดีด้วย
ไม่อ้วน
จุลินทรีย์ไปกินน้ำตาลแล้ว
น้ำหนักเราจะคงที่
คงที่นะ
น้ำหนักจะไม่เพิ่มไม่เป็นเบาหวาน
บางคนว่ากินนมเปรี้ยวแล้วกลัวอ้วนไม่อ้วนครับ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
มันกินน้ำตาลไปแล้ว
จุลินทรีย์ไปกินน้ำตาล เออเรากินของ
จุลินทรีย์
จุลินทรีย์กินน้ำตาล
หวานแล้วจุลินทรีย์ตัวเนี้ยเราต้องกินหลังอาหารนะมันจะไปกินน้ำตาลเราก็เลยไม่อ้วนไง
ไปกินน้ำตาลในตัวเราอีกทีนึงด้วยใช่ไหม
ลดไขมันใช่
มันก็ขยายในขวดแล้วก็ไปขยายในกระเพาะอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าจุลินทรีย์เราต้องขับถ่ายทุกวัน
ครับ เนี่ยได้
มันไปกับอุจจาระอะไรแบบนี้ถ่ายไปแล้วก็
เกล็ดความรู้
อย่าเก็บไว้หลายวันนะจะเมา
ใช่ เมาเออ
มันจะเป็นสาโท
จะเป็นสาโท
ใช่
มันจะเป็นไวน์ ภาษา
มันจะเป็นสาโท
ฝรั่งเรียกไวน์คนไทยเรียกสาโท
วาย สาโทเมาเหมือนกันแหละมึนๆอยากจะนอน
นี่เราล้างได้เลยใช่ไหม
ครับ การกรองก็อันนี้ใช้เนี่ยผ้ากรองเบอร์100จริงๆอ่ะถ้าจะกินอีกผมแนะนำเวลาผมขายตลาดนั้นอ่ะผมใช้ตัวนี้จบเลยคั้นใส่แก้วเพราะมันละเอียดมากเลย
อ๋อวางเลยใช่ปะ
ใช่ครับผมเอาเหยือกอะเทใส่แล้วก็เอาเทใส่โหลเลยแล้วก็ผมก็เปิดโหลใส่แก้วเมื่อวานนี้ผมก็ขาย
วางบนเหยือก อืมอืม
ไอ้แล้วก็อันนี้ก็ กรองอีกฮะ กรองกินเลยไหมพี่มีเหยือกอีกไหมฮะ มีเหยือกอีกไหม
ไม่มีแล้วมีแต่ชาอันนั้น ได้ไหม ดูไม่สวย
ได้
ดูไม่สวยงาม
ไม่เป็นไรครับได้ แต่ถ้ามีอะไรที่มันลึกๆก็จะดี บ้านอะไรนะผมลืมแล้ว
บ้านกุดพร้าว
บ้านกุดพร้าวตำบล
ตำบลวาริชอำเภอวาริช
วาริชอยู่ใน
สกลนคร
อำเภอวาริชภูมินะครับ สกลนครนะครับ วันนี้ผมมาเส้นใหม่โอ้ยผมก็หาเสาะคือผมไม่ชอบขี่รถขึ้นเขาอ่ะ มันเสียว ผมก็หาเลาะมา พยายามที่จะเลี่ยงเขาสุดท้ายก็เลี่ยงไม่ได้อำเภอแถบนี้อำเภอสมเด็จกาฬสินธุ์อำเภอ เต่างอยอำเภอเขาวงอะไรแถบนี้มีแต่เขาก็เลย สุดท้ายก็ต้องได้ขึ้นเขาแล้วชันด้วยครับ ชันแล้วหักศอกอีกโอ้โหผมเป็นคนที่
ถ้าไม่อยากขึ้นเขาต้องมาทางอุดร ขอนแก่นแล้วก็อุดร
ใช่แต่ว่าผมจะไปโพนวิสัยต่อ เดี๋ยวผมไปโพนวิสัยต่อเดี๋ยวผมค่อยวกกลับมาอุดร จะวิ่งเป็นสี่เหลี่ยม ถ้าวิ่งไปอุดรก็มันจะเป็นยังไงมันจะกลับไป ผมดูไอ้แผนที่แล้วมานี่ก่อนเดี๋ยว ดูวางแผนการเดินทางก่อน
ทางผ่าน
ครับให้มันผ่าน วิ่งเป็นสี่เหลี่ยม ถึงบ้านไม่รู้ตีไหนเดี๋ยวอีก2เครื่องครับภารกิจยังไม่เสร็จนะ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็10 นาทีแล้วเดี๋ยว ชิมกองน้ำอ้อยแล้วก็ชิมกับพี่แล้วก็ ไปส่งเครื่องคั้นต่อนะครับ แดงพันกบนะครับ
กบจำศีลอยู่ช่วงนี้ไม่ได้เพาะ
มันจะต้องพอเดือนเท่าไหร่
เดือนมีนา
มีนา
มีนาเมษาก็เริ่ม
มีนาเมษา
จำศีลอยู่
เป็นบ้านสไตล์ฝรั่งครับมองดูผมก็นึกว่าเหมือนเข้ามาอีกเมืองนึงมันเป็นแบบว่า บ้านสวน สไตล์ ฝรั่งสไตล์เมืองนอกบ้านชั้นเดียวเนี่ย ทำลายกำแพงเหมือน ฝรั่ง นี่ผักกอง
ถ่ายที่ป้ายอ่ะ
ฮะ
นั่นไงป้าย
ป้ายเผื่อใครอยากแคปไปอันนี้เนาะ
ป้ายแดงค่ะ
ไหนอ่ะ อ๋อนี่ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ต้นอะไรพี่ ฮะ
ต้นสวรสค่ะ
โอ้เสาวรสผมนึกว่าต้นกระท่อม เพราะเห็นตั้งมีกระท่อม
ต้นสวรสมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะละลายไขมัน
นี่นะครับ แคปใครแคปหน้าจอ ถ้าจังหวัดสกลนครแล้วก็แถบอำเภอ
อำเภอวาริชภูมิ
อำเภอรอบๆนี้นะพวกกาฬสินธุ์พวกสมเด็จแล้วก็มาซื้อก็ไม่ได้ไกลนะ
เขาก็มา
อุดรนะครับอุดรกาฬสินธุ์ก็มาซื้อที่นี่ได้นะฮะแดงพันกบนะครับขายลูกออสขายลูกกบ แล้วก็ขายกบแบบชั่งกิโลกบเนื้อนะครับ โทร 086-691-6255 นะครับก็ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะครับ
ต่อไปก็จะขายอ้อยด้วยเนี่ยเข้ามา
นี่ปลาหางนกยุง ต้นฝรั่ง อ๋อฝรั่งนี่ อ้าวว่าไงอายุสบายดีป่ะ ฝรั่งครับฝรั่ง
ฝรั่งก็มีกล้วย
โอเคพี่กองเลย พี่เทจากเหยือกใส่เนี่ย นี่เทผ่านในนี้โอ้น้ำปีเลยเพราะว่าเราไม่ได้ปอก
<laughs>
เดี๋ยวเนาะ
เทเลยเทเลย
ดิบมาก
ดิบดิบ
อยู่ในลมน้ำ
แบบนี้ก็ง่ายนะพ่อ มันก็ง่ายอยู่
ปอกก็ไม่ปอกล้างก็ไม่ล้าง
ต้องล้างก่อนเนาะ
<laughs> มีแต่ขี้โคลน
ไม่เป็นไรให้จุลินทรีย์กินก่อน
พอเนาะ
นี่เอานี่ชั้นพี่
เอาอีกชั้นหนึ่งเหรอแล้วก็เทกลับใส่นี้
นี่ เราไปล้างก่อนพี่เอาเหยือกเนี่ยไปนั่นก่อน โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยว เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ <laughs> ครับก็สนใจเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับรุ่นตัวนี้เป็นตัวท็อปของรุ่น F5 นะครับ F5 800 วัตต์ Pro Plus นะครับ18ลูกปืนนะครับตัวนี้ มอเตอร์ตัวใหม่ชุดโครงสร้างสแตนเลสทั้งเครื่องนะครับ แข็งแรงมากน้ำหนัก60โลหนักที่สุดในรุ่นแล้วก็เร็วที่สุดในรุ่นเลยนะครับทดลองไวมากอย่างที่เห็นนะครับ แค่ประมาณ3ทีอ้อยก็เป็นกองละ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ 0863152145 ครับแอดไลน์มาได้นะครับสอบถาม พูดคุยกันได้ไม่ว่านะครับ ให้คำปรึกษาไม่ซื้อสินค้าก็ สอบถามอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอ้อยถามมาได้หมดครับ ผมขับรถอยู่ผมก็คุยได้
ซื้อมาไว้ก่อนก็ได้ยังไม่ได้ขายซื้อมาไว้ก่อน
ถ้าผมไม่สะดวกผมก็จะบอกไม่สะดวกแต่ถ้าเกิดว่า สนใจในเรื่องของอ้อยเรื่องอะไรต่างๆก็มาโทรมาพูดคุยกันนะให้คำแนะนำ เหมือน ครอบครัวนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ